สวัสดีค่ะ วันนี้ Madame en France มากับปลาหนึ่งตัวนะคะ สามีไปตกปลามา Look ดู ก่อนดูสิ ได้มาหนึ่งตัวเนี่ย ไปทั้งวันนะคะ ได้มาหนึ่งตัว วันนี้จะทำอะไรกินดี วันนี้จะทำนึ่งปลาค่ะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดก่อน เพราะว่ามีทรายเกาะเยอะ ในปากก็มีทรายดูสิ Yes ฟาลูกชายตื่นเต้นมาก เพิ่งเคยดูปลาเป็นๆ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมาทำเมนูนึ่งปลากินกับผักลวกนะคะ แล้วก็ข้าวสวย ปลาก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะคะ เมื่อเทียบกับขนาดเด็กน้อย แต่มันตัวยาว ปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไปลงมือกัน เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกันนะคะทุกคน ใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ ไม่ได้หรูหรา และก็ยอมรับตรงๆเลยก็คือเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เก่งเลยค่ะ ตอนที่อยู่เมืองไทยก็คือทำเมนูง่ายๆได้เช่นไข่เจียวไข่ต้มตุ๋นไข่ไข่ไข่วนไปนะคะ แต่ว่ามาอยู่ที่นี่เราต้อง ดิ้นรนเราต้อง หัดทำอะค่ะทุกคนเพราะว่าเราก็แต่งเข้ามาเป็นภรรยานะคะ เราก็ต้องทำหน้าที่ของภรรยา แล้วก็ มันก็ไม่มีอะไรทำด้วยนะคะ อะไรที่ช่วยแบ่งเบาสามีได้เราก็แบ่งเบา แล้วก็เราก็ไม่ได้สามารถที่จะไปซื้ออาหารรวดเร็วทันใจได้เหมือนที่เมืองไทยนะคะ ที่นี่ก็คือต้องแทบจะทำเองหมด หรือไม่ก็ไปที่ร้านอาหาร เลยนะคะ แต่ว่า ก็สามีเราก็ไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นนะคะ ที่จะต้องไปทานข้าวร้านอาหารได้3คาบต่อวันอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำเองค่ะ คนที่มาอยู่เมืองนอกนะคะ ทุกคนจะรู้ดีว่าชีวิตต้องดิ้นรน จะไปเก็บผักชีจีน แล้วก็ตะไคร้นะคะ กะว่าจะทำน้ำพริก แล้วก็นึ่งปลาใส่ผักเยอะๆหอมๆผักชีบอกว่าฉันกำลังเล็กๆอยู่เลยเธอ ได้โปรดอย่าเก็บฉันไปเลยนะ หรือว่าไปเอาต้นใหญ่ๆดี ต้นใหญ่มันก็ ออกดอกแล้วอะค่ะ ต้นใหญ่ออกดอก เพราะว่ามันร้อนมาก ออกดอกเร็วมาก จริงๆเอาก้านของต้นใหญ่ๆดีกว่าพวกนี้ปล่อยไว้ก่อน ดูน้องสงสารเนี่ย ปลูกทีละนิดๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่ทันอ๋อยังไม่ได้โชว์นี่เลยต้นแอปเปิ้ล กำลังออกผล รอเดี๋ยวได้เก็บแหละ นี่ ใหญ่ไปไหมเนี่ยเอาอันเล็กๆลงหน่อย เอ้ย ถ้าเล็กก็เอาอีกสัก2อันก็แล้วกันจะได้หอมๆจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวปลา ตะไคร้ยังไม่อยากเก็บเลยอะ มันเพิ่งแตกกอนิดๆตรงนี้เป็น tiny house เป็นบ้านนะคะที่อยู่ ถึงจะเล็กแต่มีครบทุกอย่างนะคะมีห้องน้ำมีห้องครัวมีห้องนอนมีห้องทานข้าวมีห้องนั่งเล่นนะคะถ้าเดินไปตรงนู้นก็จะมีสวนอีกที่หนึ่งถ้าได้ติดตามคลิปก่อนนะคะก็จะเห็นว่ามีตอนนี้ปลูกผักไว้2ที่คือ ทางหน้าบ้านกับหลังบ้านนะคะ เด็กน้อยก็หอบของตาม <laughs> ตะไคร้มาแล้วทุกคน นี่ กำลังแตกกอเลย เอาเก็บไปบางส่วน ตัดไปบางส่วนดีกว่าเอาต้นนี้กอใหญ่แล้ว เก็บเอาใบ ไปที ละใบสองใบจากทุกๆต้น <laughs> ไม่อยากตัดทุกคนเพราะว่ามันยังเล็กอยู่ ถ้าเป็นที่ไทยนะ บ่อึดคิงไคเนี่ย มีเยอะมาก แค่นี้พอไหมนะ แค่นี้จะพอไหม โอเค โอ้โอ ใส่ลงไปทั้งอย่างนี้แหละขออภัยนะคะคือว่าเราทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นจริงๆนะทุกคน หั่นปลาก็เอาอย่างนี้เลยแล้วกันเอ้ายังมีเกล็ดอยู่ต้องไปถอดเกล็ดก่อนนี่นะ โอเคงั้นไปถอดเกล็ดปลาก่อนเอาแบบนี้เลยแล้วกัน แฟนเขาบอกว่าเขาเอาเครื่องในออกแล้วเราก็นึกว่าถอดเกล็ดปลาไปแล้วYes, Afa. Mommy is here. What happened? Yes. โอ้โอเคคิดว่าน่าจะไม่ลืมอะไรแล้วผักตอนนี้ก็คือส่งกลิ่นหอม หั่นเนาะ มันเล็กมันใหญ่แค่ไหนเนี่ย โอ้ย นี่ โอเคโอ้มีไข่ปลาด้วย เดี๋ยวไปดูทดลองก่อนเหมือนจะใหญ่ไป ไม่เป็นไรยัดเลย ส่วนหางตรงนี้ก็คงไม่ได้กินเนาะ มีดก็เล็กๆโอ้ โอเค เอ้าเราไม่ได้หมักเกลือ เราไม่ได้หมักเกลือเลยทุกคน อุ้ย โอ้ยทำไง แบบนี้โอเคไหมเนี่ย ออกมาหมักเกลือใหม่ นี่ได้สองท่อน โอ้ โอ้ ร้อน ต้องวางยังไงเนี่ย โอเค จากนั้นก็ปิดฝาหม้อ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำแจ่วนะคะ เปลี่ยนใจแล้วไม่ทำกับข้าวแล้วจะทำแค่นึ่งปลากับอะไรนะทำเหมือนแปะซะที่เป็นแจ่ว ถั่วลิสงนะคะ ตอนนี้ขอดริงก์ก่อน อันนี้เป็น เบียร์ศูนย์แอลกอฮอล์นะคะ ชอบมากอันนี้อร่อยนะคะทุกคน สดชื่น อร่อยอร่อยสากก็หักไปแล้ว เหลือแค่ครึ่งเดียว ครึ่งท่อน พริกที่ได้จากเมืองไทยตอนกลับไปเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา2 เม็ดพอ พริกเผ็ดมาก ทำง่ายๆนะคะ เพราะว่าหิวมากตอนนี้มันจะบ่ายโมงแล้ว จะบ่ายโมงแล้วจ้า ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลย เพราะว่าวันนี้ดายหญ้านะคะทุกคน หญ้าขึ้นเต็มสวนแล้ว หญ้างามกว่าผักแล้วตอนนี้ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยลงไปตำด้วย ไม่ค่อยชอบ หวาน รสหวาน ชอบรสนัวๆมากกว่า ตำใส่เลยจะได้ละเอียดละเอียดละลายน้ำง่าย ใส่น้ำต้มสุกลงไป ใส่น้ำปลา ลืมตำสามเกลือ ตำก่อนแล้วค่อยไปปรุงทีหลังได้
มามา
ครับ one more โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ บีบมะนาวใส่ลงไปจ้า ชอบรสเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆ เดี๋ยวต้องไปเก็บผักมาตำ สามเกลือก่อนทุกคนลืมเนี่ยตำไปหมดแล้วตำพริกตำถั่ว ลืมสามเกลือลืมกระเทียม กับผักชี ในที่สุดเราก็จะมาเก็บน้องผักชีของเรา ต้นไหนดีต้นนี้เก็บง่าย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก็บผักด้วย เก็บไปกินเลย ดีกว่าเอาไว้ให้หนูกิน จะได้ปลูกใหม่ เข้ามาสวนแปลงนี้จะมาเก็บ ผักอะไรอ่ะเขาเรียก สะระแหน่ นี่จะมาเก็บสะระแหน่ในสวนตรงนี้ นี่ไงจ้า นี่จ้า สะระแหน่เนี่ยปลูกง่ายมากเลยนะคะ อันนี้ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว พอถึงหน้าหนาวมันก็ตายนะทุกคน แล้วมันก็เกิดใหม่ พอถึงช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ดีมาก แต่ต้องปลูกใส่ในกระถางแบบนี้ไว้ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะลามนะคะทุกคน ลามเต็มสวนเลย แบบเกินกว่าปริมาณที่เราต้องการ แค่นี้พอแล้ว มีคนอยากช่วยเก็บแล้วนะ อันนี้กวางตุ้งต้นน้อยที่เหลือจากหนูกิน แล้วก็จะเก็บไปเลยค่ะ เพราะว่าปล่อยไว้หนูก็มากินเฉยๆ หรือไม่มันเป็นต้นไม่สมบูรณ์แล้ว เพราะว่ามันโดนหักทุกคน ทีนี้เราก็จะมาเก็บสลัดไปทานด้วย เท่าที่เหลือ Yes ค่ะป้าเก็บผักได้บางส่วนแล้วก็จะบางส่วนกินสดบางส่วนเราก็จะนึ่งเนาะ
มามามา
มามามาเก็บทีละนิดทีละหน่อยนะคะ เพราะว่าผักมีเยอะ ช่วงนี้กินผักเยอะหน่อย เพราะว่าทำ IF อยู่นะคะ กินข้าวแค่2เวลา ก็คือช่วงเที่ยงกับเย็น แต่ละช่วงของอาหารก็คือห่างกัน6ชั่วโมง ทำ IF แบบ 16:8 เพราะว่าหลังจากคลอดน้ำหนักก็ พุ่งนะคะ แต่ก่อนหนัก 44 45 มันก็ยังค้างอยู่เหลือ 52 51 ประมาณนี้นะคะ แล้วพอช่วงที่กลับไทยเดือนเมษาก็คือกินแหลกเลยทุกคน น้ำหนักมันก็เด้งขึ้นเด้งขึ้น ก็เลยตัดสินใจที่จะลดน้ำหนักอย่างจริงจัง เอาสิผักเต็มหม้อเลย ส่วนนี้ไปลงดินปลูกต่อได้นะคะทุกคน ระหว่างนี้เราก็จะจัดจานรอปลานะคะ เห็นไหมล่ะ มีผักอยู่ในบ้านในสวนมันก็สะดวกนะคะ เข้าไปหยิบ จะเก็บอะไรจะซื้ออะไรตอนไหนก็ได้นะคะ ก็เข้าสวนไปเลย ส่วนเศษผักนะคะ เราก็ เอาไปทำปุ๋ยหมัก เห็นไหมล่ะ มีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ใช้เป็นประโยชน์ต่อไปได้ ไปดูทำปุ๋ยหมัก ไปทำปุ๋ยหมักกัน เดี๋ยวเรามาตำแจ่วต่อ เพราะว่าเมื่อกี้ที่บอกไปลืมตำสามเกลือใส่ กระเทียม ไม่ค่อยชอบกระเทียมฉุนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็รากผักชีของเรา ชอบกินถั่ว โอ้ เยอะไป พร้อมแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่าทานนะ น่าทานอยู่นะ ได้อยู่ เก่งจริงๆอ่ะแจ๋วดูแจ๋วสิ ลูกอย่าเพิ่งร้องไห้ครับ มามิขอโชว์ความสามารถพิเศษหน่อยลูก <laughs> ได้อยู่นะคะทุกคนดู ผักจัดหนักจัดเต็มปลาก็ตัวใหญ่เบ้อนะคะ ทานคนเดียว แล้วก็เด็กน้อยอาจจะ กินด้วยจุบจิบนะคะ ไปค่ะไปทานข้าวกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอให้ทุกคนทานข้าวให้อร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะโอ้โหฟัว